สวัสดีครับ ผมโคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับ วันนี้จะพามาดูต้น ลีลาวดีนะครับ ซึ่ง ฝนลงนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ลีลาวดีหรือ ลั่นทมนะครับ เป็นพันไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งที่ได้รับนิยมนะครับ เนื่องจากว่า มีข้อดีนะครับ คือมีดอกที่สวยงาม ใช้เป็นไม้ประดับ แล้วก็ดอกนั้นมีกลิ่นหอมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พักเรื่องของ ม้ากับวัวไปก่อนนะครับ ก็คือ จะพามาชมนะครับ ดอกนะครับลีลาวดีนะครับ หรือต้นลั่นทมนะครับ บางที หลายๆคนนะครับ คิดว่าต้นลั่นทมนั้นมันจะพ้องกับคำว่าระทมนะครับ ก็เลย ไม่นิยมปลูกนะครับ แต่ว่าสมสมเด็จพระเทพ นะครับ ก็ให้ตั้งชื่อใหม่นะครับ ว่าเป็นชื่อลีลาวดี ก็จึงทำให้ ต้นลีลาวดีนั้น ได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นไม้ประดับที่ให้ความสวยงามตามบ้านนะครับ คำว่านะครับลีลาวดีนั้นนะครับ ก็จะทำให้ชื่อนั้นไพเราะนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับ คำว่าลั่นลั่นทมที่แท้จริงแล้วนะครับ คือคำว่าลั่นทมนั้น ลั่นแปลว่าตีให้แตกนะครับ ตีให้ อ่าคือลั่นนะครับ แล้วก็ทมนะครับพ้องกับคำว่า ระทมนะครับ คือ สรุปแล้วนะครับ ก็คือ เป็น ต้นลั่นทมนะคือพยายามที่จะขจัดเรื่องของความทุกข์นะครับ ความทุกข์ความเศร้าโศกออกไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ โคบาลเมืองร้อยเกินก็จะพามาชมนะครับ ต้นลีลาวดีนะครับ ที่อยู่ด้านหลัง บ้านผมนะครับ ซึ่งปลูกไว้หลายต้นเลยทีเดียวนะครับ แล้วแล้วก็ ต้นเริ่มใหญ่แล้วนะครับ เพื่อนๆมาดูกัน นี่นะครับ ดอกของเขาสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ อันนี้ต้นลีลาวดีนะครับ ที่บ้านโคบาลนี่ปลูกเยอะมากนะครับ อันนี้คงตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งแล้วก็จะเกิดร่มเงานะครับ เวลาฝนลงนี่ก็จะสวยงามนะครับนะครับ อีกต้นต้นหนึ่ง ครับ ดูดอกนะครับ ภายใต้ของต้นก็จะให้ร่มเงาเช่นกันนะครับ แล้วก็ให้ความสวยงามกับบ้านของเรา ได้เป็นอย่างดีนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆดอกนี้สวยงามมากๆนะครับ ก็ โคบาลเมืองแล้วเกินก็เดี๋ยวพอเกิดขึ้นก็จะตัดกิ่งที่เราไม่ต้องการออกเอาไปชำนะครับ ชำแล้วก็เพาะเป็นต้นลีลาวดีที่ สวยงามนะครับ อาจจะ ทำเป็นพืชทางเศรษฐกิจนำไปขายต่างๆนะครับ โดยช่องทางการขายก็มีหลากหลายนะครับ หรือว่า ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะ โปรโมทสักหน่อยนะครับ ต้นที่ใหญ่นะครับ ถ้าเราไปซื้อในท้องตลาดนะครับ ราคา ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับไม้ประดับเศรษฐกิจที่ดีทีเดียวนะครับ ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ โดยเฉพาะต้นที่มี ลำต้นนะครับ ใหญ่ๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางขนาดนี้นะครับ ราคาก็จะขึ้นมาอีก อันนี้ก็คือปักเอานะครับ โคบางก็ปักเอา ทีนี้เขาเจริญเติบโตขึ้นนะครับ เป็นไม้ที่ สูงใหญ่แล้วก็ก็จะให้ร่มเงานะครับ จะมีไม้อีกหลายพันนะครับ ซึ่งผมจะมารีวิวให้ดูทีหลังนะครับ ที่หลังบ้านโคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ คือผมปลูกแบบลืมๆนะครับ ก็คือใช้วิธีการปักกิ่งนะครับ ปักลงไปตรงดิน แล้วก็ไม่ได้ดูแลอะไรเขามากนะครับ เพราะว่าเขาเป็นพืชที่ไม่ชอบน้ำขังนะครับ เราก็ มีไม้ประดับนะครับ ประจำบ้านเราให้เกิดความสวยงามนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อนะครับ มีแค่ต้นเดียวก็สามารถที่ขยายพันธุ์ได้หลายต้นทีเดียวนะครับ มาดูฝั่งที่ผมได้ขยายพันธุ์ไว้นะครับ ซึ่ง จะทำให้บ้านนั้นเกิดความร่มเงานะครับ แล้วก็ ให้ความสวยงามนะครับ ในพื้นที่บริเวณบ้านนะครับ อันนี้คือต้นที่ยังไม่ตัดนะครับ แต่ผมจะพาไปดูนะครับ อันนี้ต้นของเขานะครับเพื่อนๆ สวยงามให้ความร่มเงานะครับ มีหลายต้นเลยทีเดียวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ข้างๆบ้านนะครับ เริ่มใหญ่ขึ้นเลยนะครับ แต่ก่อนโคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับ เคยเล่นไม้ประดับนะครับ เพราะว่าคิดว่ามันจะทำให้ความร่มรื่นนะครับ แล้วก็สร้างความสร้างทัศนียภาพให้กับ บริเวณบ้านของเรานะครับ ก็คือ ค่อยๆเติมแต่งนะครับ ในส่วนที่ทำให้เกิดความสวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้พันธุ์ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีไม้ เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะครับ นะครับ อนาคตอาจจะมีบ่อน้ำอะไรต่างๆ ก็ รอติดตามชมนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ยุ่งๆกับหมากับวัวสักหน่อยก็เลย ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับต้นไม้ให้เพื่อนฟังนะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ กรุณากดไลค์ กด subscribe ให้กับโคบาลเมืองร้อยเกิน Official ด้วยนะครับ